ปัญหาทำให้ฉันเติบโต จนจำว่าฉันเดิมไม่ได้ I am independent ทรงพลังอย่างเฟอร์รารี่ที่ไม่เคยคิดเบรกเบรกเบรก <laughs> ขอ in trend ไปกับเขานะคะ ร้องเพลงของ คุณพี่เปิ้ลไอรีนนิดนึงเนาะวันนี้นะ MED Easy ค่ะ ขอขายของนะคะ มีเสื้อนะคะ เสื้อที่สวยงามมากนะคะ เราโพสต์ไว้ในเว็บไซต์แล้วนะคะ นี่ขอบคุณน้องนางแบบของเราด้วยนะคะอุ้ยหลุดไปแล้ว ขอเอาใหม่ <laughs> เอาใหม่ <laughs> นี่นะคะ ขอดูขอบคุณน้องนางแบบของเราด้วยนะคะ น่ารักเชียวค่ะ เสื้อนะคะมีหลายไซส์นะคะ S M L XL XXL นะคะ สามารถสั่งได้เลยเสื้อตัวนี้นี่ ใส่แล้วเราจะเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะคะ เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะ ดูเป็นผู้ทรงภูมิ มีความรู้นะคะ เหมาะสำหรับนักศึกษาแพทย์และบุคคล ทุกท่านที่สนใจนะคะ แล้วก็ได้ทำบุญด้วยที่สำคัญนะคะ ใส่เสื้อตัวนี้ได้บุญนะคะ เป็นสำหรับผู้ตื่นรู้ใส่แล้วดูเป็นผู้มีความรู้นะคะ จะเป็นนักศึกษาแพทย์ไม่นักศึกษาแพทย์ก็ซื้อไปใส่ได้เพราะจะได้ทำบุญนะคะ <coughs> แม่เจษก็จะเอา เงินที่จะได้รับได้จากการขายเสื้อเนี่ยไปทำบุญด้านการแพทย์นะคะ ไปบริจาคให้กับคลินิกรักษาฟรีนะคะ และยังไงก็ติดตามกันได้นะคะ ทางเพจนี้ค่ะอย่าลืมสั่งซื้อกันนะคะ กดติดตามกดตะกร้าเลย เดี๋ยวจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ว่าสั่งซื้อได้ที่ไหนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ